ก่อนโควิดมาผมมีรายได้จากหลายทางนะครับ แต่พอประกาศล็อกดาวน์เท่านั้นแหละ ทุกอย่างหายเกลี้ยงเลย เหลือเพียงอย่างเดียวนะครับที่ส่งเงินมาให้ผมทุกเดือนแม้ผมจะไม่ได้ทำงาน นั่นก็คือเงินจากการขายคลิปออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่าวิดีโอสต็อกผมพูดได้เลยว่านี่คืออาชีพที่สู้โควิดนะครับ และใครที่มองหาทางสร้างรายได้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนี่คืออาชีพที่จะช่วยให้หลายๆ คนรอด มันคืออะไรยังไงมาดูกันครับ ก่อนที่จะอธิบายว่ามันคืออะไรเนี่ยผมอยากให้ดูตัวอย่างเป็นกำลังใจก่อนนะครับ ผมคัดคลิปของผมเองนะครับที่ขายได้เนี่ยเอามาให้ดู 10 คลิปนะครับว่ามันเป็นคลิปยังไงแนวไหนราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นบอกเลยนะครับว่าราคาคลิปเนี่ยมันแปรผันหลายอย่างขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง มีตั้งแต่ราคาไม่ถึง 1 US ดอลลาร์ยันหลักร้อยดอลลาร์ที่คัดมานี้ก็ถือว่ากลางๆนะครับเอามาให้เป็นกำลังใจเริ่มจากคลิปนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปที่ถ่าย indoor เลยไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ มีหนังสือ 1 เล่ม กล้อง 1 ตัวตั้งกล้องไว้ แล้วก็เอามือไปเปิดหนังสือขึ้น แล้วก็ปล่อยหน้าหนังสือลง เท่านั้นเองครับ มาดูของจริงกันเลย คือผมเนี่ยขายงานอยู่ที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า iStock นะครับ ดังนั้นผมก็จะเปิดเว็บไซต์ iStock ให้ดูงานจริงของผมเลยนะครับ ดูเต็มจอกันเลยเนาะ เนี่ยครับ เปิดหน้าหนังสือธรรมดา ความยาวคลิป 16 วินาที คือคลิปสำหรับขายเนี่ยนะครับ เราจะขายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เราเรียกว่า short ความยาวไม่เกิน 30 วินาทีเท่านั้นเอง ไม่ได้ขายเป็นเรื่องนะครับ ใครมีคลิปยาวๆก็มาตัดแบ่งเป็นคลิปสั้นๆ แบ่งขายได้ พอปล่อยคลิปนี้ลงไปนะครับ ได้โหลดราคาหลักร้อยมาเนี่ยก็ถือว่ากำไรมหาศาลนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรายังเก็บคลิปนี้ไว้ขายต่อได้อีกเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วการขายเนี่ยไม่ใช่การขายขาด เราแค่ให้สิทธิ์ลูกค้านำคลิปเราไปใช้เท่านั้น เรายังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นะครับ เรายังเอาไปขายให้ใครต่อใครได้อีก จริง ๆ แล้วคนไทยชอบใช้คำว่าเช่าก็เห็นภาพดี ฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าให้ license นะครับ ให้ license คุณไปใช้ แต่ห้ามคุณเอาไปขายต่อนะคุณเอาไปใช้ในชิ้นงานของคุณในภาพยนตร์ในโฆษณาอะไรของคุณในไวรัลของคุณได้หมด แต่ห้ามนำงานชิ้นเนี้ยโดดๆเนี่ยไปขายต่ออันนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลไกสำคัญก็คือเรายังเป็นเจ้าของคลิปนี้แล้วเรายังขายซ้ำได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อย่างคลิปนี้นอกจากโหลดราคานี้แล้วผมก็มีโหลดราคาหลัก 10 หลักหน่วยนะครับมาอีกเรื่อยๆนะครับก็ขายได้ตลอดนะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้เอาคลิปออกจากเอเจนซี่การที่เราขายซ้ำได้นี่แหละครับคือเวทมนต์ของวิดีโอสต็อกมันเป็นตัวคูณที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราได้มากนะครับราคา100กว่าเหรียญเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างพิเศษเนาะผมจะสมมุติว่าคลิปนี้ขายได้ 30 เหรียญแล้วกันโหลดเดียว 30 เหรียญนะครับสมมุติว่าขายได้ 10 ครั้ง คลิปนี้ก็จะทำเงินมา 300 US ดอลลาร์นะครับคูณค่าเงินบาทเข้าไปตอนนี้ก็จะได้ประมาณ 10,000 บาท คลิปนี้มูลค่า 10,000 บาทคุ้มไหมล่ะฮะแค่เอาหนังสือมาตั้งแล้วก็เปิดเปิดเปิด ที่สำคัญเรายังขายต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะครับมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะ คราวนี้ขยับไกลออกจากออฟฟิศไปอีกนิดนึงนะครับ เป็นคลิปผึ้งโหลดนี้นะครับเพิ่งเป็นโหลดเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ ราคา 72 เหรียญ อธิบายนิดนึงนะครับทำไมเลขทศนิยมมันเยอะจัง คือภาพพวกนี้ผมแคปมาจากแอปของเอเจนซี่เลยนะครับ ผมไม่ได้ไปพิมพ์ตัวเลขพวกนี้เองนะครับ เพราะว่าป้องกันข้อกังขาว่าเอ๊ะผม make ตัวเลขอะไรหรือเปล่า ดังนั้นแคปมายังไงผมก็จะคงพวกตัวเลขพวกนี้ไว้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่ยุ่งเลย ก็เลยเป็นทศนิยมที่ติดมาเยอะมากนะครับ แล้วแต่เอเจนซี่จะทำให้นะครับ คลิปผึ้งนะครับ ความยาว 16 วินาทีอีกแล้วนะครับ คือผมจะทำคลิปอยู่ประมาณนี้บ่อยนะครับ คือยาวไม่ถึง 20 วิหรอก คือที่หน้าออฟฟิศผมเนี่ยห่างออกไปเกือบ100 เมตรเนี่ยนะครับ จะมีสวนดอกไม้อยู่ แล้วผมเดินผ่านก็เห็นว่ามีผึ้งเยอะดีนะ ก็เลยกลับมาที่ออฟฟิศหิ้วกล้องกลับไปนะครับ แดดร่มลมตกเย็นๆแล้วแหละนะครับ ก็ได้คลิปชุดนี้มาขายนะครับ ดูเต็มจอกันเนาะ มีผึ้งเกาะอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วมีอีกตัวบินมาจากไกลๆแล้วมาเกาะ อีกตัวก็บินออกไป ก็โชว์การบินของผึ้งนะฮะ คลิปต่อไปนี้เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ เป็นแนวที่จัดถ่ายเองเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมเตรียมวัตถุดิบมาเองเนาะ มีอาหารเช้ามา มีนม มีผลไม้นะครับ มารวมๆกัน แล้วก็จัดฉากเหมือนโต๊ะอาหาร เอากล้องจับ แล้วก็ถ่ายนะครับ ถ่ายมาหลายมุมครับ ทั้งตอนเทส่วนผสมลงไปนะครับ ทั้งตอนตักอาหารนะครับ มีหมดเลยนะครับ ก็ส่งขายแยกเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ ได้ราคานี้มาก็ถือว่าคุ้มทุนนะครับ เพราะว่าทุนไม่กี่ร้อยบาท ต่อจากนั้นก็เป็นกำไร จะขายได้กี่ครั้งก็เป็นกำไรของเรา เป็นค่าฝีมือของเรา เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรา ก็ให้เห็นคลิปอีกแนวหนึ่งนะครับ แนวที่ไม่ใช่เห็นอะไรแล้วไปถ่ายเนาะ อันนี้จัดถ่ายนะฮะ คลิปต่อไปเป็นคลิปโกโก้นะครับ เพิ่งอัปโหลดไปเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ ก็ปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ไต่มาอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะครับของคีโกโก้ เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูเนาะ เวลาลูกค้ามา search ดูงานเนี่ยเขาก็จะมาเว็บไซต์พวกนี้แหละนะครับ เช่น iStock Photo อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นเอเจนซี่นะครับ เป็นคนที่เอางานเราไปขายเนาะ ตอนนี้ผมจะสมมุติว่าผมเป็นลูกค้า ผมก็มาที่นี่นะครับ ผมก็ search คำว่าโกโก้นะครับ เนี่ยครับ คลิปผมอยู่เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ให้แสดงแบบ most popular ก็อยู่เบอร์หนึ่ง เปิดขึ้นมาดูดูเต็มจอเลยนะครับ อันนี้มีเพื่อนในกลุ่มนี่แหละนะครับ มาจากกรุงเทพบอกว่าอยากถ่ายโกโก้พาไปเที่ยวหน่อยนะครับ ก็เลยไปเที่ยวสวนโกโก้กันนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปชุดนี้มา ก็ปรากฏว่าพอส่งขึ้นไปก็ได้รับความนิยมนะครับ มีโหลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดก็ขึ้นอันดับหนึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในโมเดลของการไปเที่ยวอยู่นะครับ คลิปกาแฟนะครับ เกลี่ยเม็ดกาแฟ อันนี้ไปหมู่บ้านขุนช่างเคียนนะครับ ก็ชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกกาแฟเป็นหลักเลยนะครับ เขาก็จะตากกาแฟกันแทบทุกบ้านเลยนะฮะ เราไปเห็นโอ้เม็ดกาแฟสวยดีนะครับ อยากถ่ายทำยังไงดีนะครับ ก็ตั้งกล้องกดลงไป แล้วเอามือตัวเองนะครับไปทำท่าเกลี่ยเกลี่ยเม็ดกาแฟเล่าเรื่องการเกลี่ยเม็ดกาแฟ คลิปนี้ก็ส่งโหลดมาให้เรื่อยๆเลยนะครับ ลองดูราคาเขาสิ 30 กว่าเหรียญนี่ถือว่าเป็นราคากลางๆนะครับสำหรับผมนี่เป็นราคาที่ได้ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากนะครับ ราคานี้ก็ตกโหลดละประมาณ 1,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอย่างนี้สัก 1,000 คลิปนะครับ คลิปที่ทำเงินแบบนี้มันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ มันก็สามารถเป็นอาชีพหลักได้เลย คลิปต่อไปยังอยู่ในโหมดท่องเที่ยวอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นมือหยิบเม็ดกาแฟคัดเม็ดกาแฟ ถ่ายที่ปางไฮนะครับ ไปเที่ยวกัน ไปเจอชาวบ้านนะครับเขาเก็บกาแฟมาตอนเย็นเขากำลังคัดล้างอยู่ก็เลย โอ้อยากถ่ายทำยังไงดีแสงก็น้อยแล้วนะครับ ก็เลยให้ท่านที่ไปด้วยกันนี่แหละนะครับ เพื่อนร่วมทริปบอกเป็นชาวสวนให้หน่อยนะครับ เอารองเท้าบูทมาใส่ แล้วก็ทำมือเลอะๆนะครับ แล้วไปกอบเม็ดกาแฟขึ้นมาทำท่าเลือกเม็ดกาแฟให้หน่อยนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ลูกค้าชอบนะครับ ก็ซื้อไปเนาะอย่างคลิปนี้ก็ได้ราคาเท่าไหร่ 51 เหรียญนะครับ 1,600-1,700 บาทต่อโหลดนะครับ ก็ย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่การขายครั้งเดียวนะครับ เราขายได้เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ยังส่งโหลดมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถัดไปนะครับคลิปน้องหมานะครับ ก็ราคาไม่เลวนะ อันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดไปเที่ยวอยู่นะครับ ผมไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวปกากยอนะครับ ก็กำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่ในทุ่งนานี่แหละนะครับ เจ้าหมาน้อยตัวนี้มันก็อยากเล่นด้วยนะครับ ก็เลยได้ action แบบนี้ อันนี้ถ่ายโดยที่ผมไม่ได้มองกล้องเลยนะครับ ผมยื่นกล้องเข้าไปหาหมาเลย จะเห็นว่ากล้องเอียงกล้องขยับอยู่เห็นไหมฮะคือมันติดพื้นเลย ผมไม่สามารถก้มลงไปได้นะครับ ก็ใช้ประสบการณ์แล้วก็จินตนาการเอาว่าตอนนี้หมาอยู่ในจอแค่นั้นเองนะครับ เราก็ยื่นมือออกไปนะ แต่คลิปมันได้อารมณ์นะครับ ก็เป็นคลิปที่ลูกค้าชอบอีกคลิปหนึ่ง ไปต่อไปนะครับเสือดาว คลิปนี้ใกล้เข้ามาหน่อยนะครับ ไปเที่ยวสวนสัตว์สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยแหละนะครับ ถ่ายผ่านกรงเข้าไปนะครับ การถ่ายสัตว์เนี่ยในสวนสัตว์เนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งคือ อย่าให้เห็นกรงอย่าให้ดูว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ พยายามถ่ายให้มันได้บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งคลิปนี้ก็ได้โหลดราคากลางๆเลยนะครับ 20 กว่าเหรียญเนี่ยสบายๆเลยนะครับ คุ้มค่าตั๋วเข้าไปค่าน้ำมันค่าอาหารนะครับ ที่สำคัญมันไม่ได้ขายแค่ครั้งเดียวนะครับ มันยังทำเงินมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะ มาดูคลิปนี้ครับ ยิ่งง่ายกว่าเดิมอีกนะฮะ ก็คือคลิปกดชักโครก อันเนี้ยเกิดจากการไปเที่ยวเหมือนกันนะครับ ไปเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็โอ้ห้องน้ำสวยดีนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะฮะ ผมก็เอากล้องเข้าไปถ่ายในห้องน้ำเขาเลย ปรากฏว่านะครับ พอวางขายลงไปเนี่ยฝรั่งเศสซื้อไปโหลดละ100กว่าเหรียญเลยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ผมลอง search คำว่า toilet แล้วให้แสดงผลแบบ most popular ดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิปนี้อันดับหนึ่งเลยนะฮะ เป็นคลิปง่ายๆมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูว่าคลิปยังไงขายได้เนี่ย ผมจะใช้คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่บรรยายอยู่บ่อยๆนะครับ 10 วินาทีเท่านั้นเอง เริ่มมือมากดแล้วก็ปล่อย เท่านั้นเองครับ คลิปนี้หลายคนก็สงสัยมันทำไมมันขายได้ คือถ้าเราเข้าใจหัวใจของงานวิดีโอเนี่ยครับมันจะง่ายมากเลยนะครับใครจะขายวิดีโอเนี่ยผมแนะนำเลยให้ศึกษาธรรมชาติของสื่อวิดีโอนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนอย่าคิดซับซ้อนมากนะครับใครเคยขายภาพนิ่งนะครับขายภาพสต็อกเนี่ยต้องสลัดแนวคิดเดิมออกให้หมดนะครับการถ่ายวิดีโอสต็อกเนี่ย simple มากเลยนะครับดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมอัปโหลดเมื่อเดือน 5 ปี 2017 18 19 20 21 22 5 ปีแล้วนะครับยังขายได้อยู่เห็นไหมฮะข้อดีของการขายคลิปแบบนี้ก็คือมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะครับเราทำครั้งเดียวเหนื่อยครั้งเดียว มันก็ขายได้เรื่อยๆนะครับยังอยู่ได้อีกหลายปีเลยแหละนะครับอาจจะไม่ใช่ passive income 100% นะครับเพราะวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคลื่นลูกใหม่มาไล่เราแหละแต่ว่ามันจะอยู่นานทีเดียวนะครับนี่ก็ 5 ปีแล้วนะครับยังอยู่อันดับหนึ่งและยังส่งรายได้มาให้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นยอดที่ผมนำมาเสนอเนี่ยราคาเท่าไหร่32เหรียญนะครับก็ประมาณ 1,000 บาทต่อ1โหลดซึ่งก็โอเคมากนะครับต้นทุนไม่ได้มีอะไรเลยไปบ้านเพื่อนนะครับแล้วก็ขอถ่ายมาในเรื่องหัวใจของคลิปเนี่ยนะครับคลิปนี้ผมใช้เป็นตัวอย่างในคอร์สที่ผมสอนด้วยนะครับมีคอร์สที่ชื่อว่ามือใหม่ขายคลิปออนไลน์เนี่ยผมลงทุนกลับไปที่นี่อีกครั้งนะครับแล้วก็ถ่าย behind the scene มาให้ดูเลยว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงแล้วผมถ่ายยังไงมีแนวคิดยังไงวัดแสงยังไงกล้องอยู่ตรงไหนให้เห็นหมดเลยนะครับตั้งใจถ่ายเป็น behind the scene มาให้เบื้องหลังอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะอยู่ในบทเรียนในคอร์สนี้แหละนะครับท่านใดสนใจจะเจาะลึกนะครับเรื่องการถ่ายวิดีโอสต็อกเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับที่ creativecourse.co เนี่ยเรามีคอร์สเกี่ยวกับการขายคลิปขายภาพที่ดีๆจากประสบการณ์ตรงของวิทยากรนี่เยอะเลยนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์เข้าไปดูได้ ไปคลิปสุดท้ายกันครับคลิปนี้เป็นพายุแสนสวยนะฮะแล้วเป็นคลิปที่ราคาดีมากลองดูนะครับเนี่ยอันนี้เป็นราคาเมื่อเดือน5นะครับเดือนพฤษภาที่ผ่านมาราคาดีมากนะครับเดือนล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งได้โหลดมาเหมือนกันผมเทียบให้ดูนะครับอันล่าสุดนี้62เหรียญเนาะอันก่อนนี้65เหรียญเห็นไหมฮะคลิปนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยดีมากนะครับในบรรดาคลิปที่ผมขายเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในคลิปที่ทำเงินดีมากแล้วได้มาแบบฟลุกๆมากนะครับไปดูคลิปก่อนเนาะเป็นพายุพัดนะครับที่ทุ่งนานะครับคือผมนั่งจิบกาแฟอยู่บ่ายๆแล้วนะครับที่ร้านกาแฟที่เมืองปายฝั่งหนึ่งของถนนก็เป็นทุ่งนานะครับแล้วอยู่ๆพายุฤดูร้อนก็มาแบบรวดเร็วมากนะครับไม่ให้ตั้งตัวใบไม้ปลิวว่อนข้ามหัวไปหมดเลยผมก็คว้ากล้องทันทีเลยนะครับหลบเข้ามุมตั้งกล้องจะเห็นว่าเนี่ยจริงๆภาพนี้กล้องยังเอียงอยู่นะฮะแต่ว่าโมเมนต์มันมาแล้วก็ต้องกดแล้วก็ส่งขายปรากฏว่าไปสู้กับ key ใหญ่ๆเลยนะครับ keyword ใหญ่มากอันนี้ก็คือ storm นะครับถ้าของฝรั่งก็จะเป็นพวกพายุทอร์นาโดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของเราเป็นพายุแสนสวยอันเดียวที่แหวกกาดเข้าไปแข่งกับเขาอยู่ขายมาตั้งแต่เดือนตุลาปี 2014 15 16 17 18 19 20 21 22 8 ปีแล้วครับ 7 ปีกว่า 8 ปีแล้ว ยังขายอยู่เลยเห็นไหมครับ ความเป็นทรัพย์สินทางปัญญา เอาละอันนี้คัดมาให้เป็นกำลังใจนะครับ ย้ำนะครับว่าราคาคลิปมันมีหลากหลายมากนะครับ ทีนี้อย่าไปนอยกับคลิปราคาถูก เราก็โฟกัสที่คลิปราคาสูงนะครับ ผมถึงขั้นมีหัวข้อหนึ่งเลยนะที่ทำไว้ในคอร์สของผมนี่ก็คือคลิปแบบไหนได้ราคาดีนะครับ คลิปแบบไหนได้ราคาถูก มันก็มีเกณฑ์พอจะแบ่งได้ แม้ไม่ 100%นะครับ แต่ถ้าอยากได้คลิปที่ได้โหลดราคาดีๆเนี่ยผมก็มีแนวทางให้อยู่นะครับ อยู่ในบทเรียนนั่นแหละนะครับ รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ในคลิปนี้คงจะไม่ได้พูดหมดหรอก แต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เว็บไซต์ที่เป็นเอเจนซี่ที่เอางานของเราไปขายเนี่ย ซึ่งมีอยู่เยอะมากนะครับ แต่ผมจะเลือกมา 3 ที่ใหญ่ ๆ นะครับ ที่จะแนะนำถ้าใครอยากทำนี่ก็เริ่มจาก 3 เจ้านี้ก่อนนะครับ จริงๆ เริ่มจากเจ้าแรกที่ผมจะแนะนำนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเจ้าที่ชื่อว่า Shutterstock นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ shutter shutterstock.com เนี่ยครับ enter เข้าไป เนี่ยครับ หน้าร้านของ Shutterstock เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าย้ำนะครับ เวลาเราเข้าไปเว็บเอเจนซี่ที่ขายรูปขายคลิป อย่าไปเข้าหน้าร้านครับ เราเป็นผู้ผลิตเราต้องไปเข้าหลังร้านนะครับ เพราะถ้าเรามาเข้าหน้าร้านเขาก็จะมีเนี่ยครับให้ลงทะเบียนให้สมัครให้ล็อกอินหมดเหมือนกันเลย แต่อันนี้สำหรับลูกค้านะครับ หลายคนจะสับสนเรื่องนี้มาก ไม่ว่าจะไปขายเว็บไซต์ไหนนะครับจำไว้เลย อย่าไปสมัครที่หน้าร้านนะครับ เราเปิดมานี่มันคือหน้าร้านแหละเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เลือกคุณจะซื้ออะไรเราจะซื้อภาพนิ่งจะซื้อวิดีโอเนี่ยมีหมดเลยนะครับ อย่าตรงนี้ครับ วิธีสมัครเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เนี่ยครับมองหาลิงก์นี้ครับ Sell your content อันนี้แหละที่จะพาเราไปหลังบ้านนะครับ ก็คลิกเข้าไป มาแล้วครับนี่หลังบ้านนะครับ วิธีดูว่าเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านเนี่ยดูตรงนี้ครับ address เนี่ยนะครับ URL เขาจะขึ้นด้วย submit ถ้าขึ้นด้วย submit เนี่ยเป็นหลังบ้านแล้วครับ ผมแนะนำให้สมัครที่ Shutterstock นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสมัครก็ง่าย แล้วก็ไม่ต้องสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ สมัครเสร็จส่งได้เลย กับอีกที่หนึ่งอันนี้จะซับซ้อนนิดนึง istockphoto.com เนี่ยครับหน้าบ้านเขา หน้าร้านเป็นแบบนี้ ก็อย่า sign in หรือ join ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้คือสำหรับลูกค้า แต่ถ้าจะสมัครที่ iStock เนี่ยนะครับ มันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนิดหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีคลิปตัวอย่าง 3-6 คลิปนะครับ ให้เขาดูเพื่อสอบเหมือนส่งสอบเลยนะครับ ว่างานเราผ่านไหม โดย 3-6 คลิปนี้นะครับ ให้เอาไปอัปโหลดขึ้น YouTube ไว้ แล้วเอาลิงก์มา เอามาเฉพาะลิงก์นะครับ มาส่งให้เขาดู ถ้าผลงานเราผ่านเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกโอเค Welcome นะครับ ผลงานคุณมีแววที่จะขายได้ดีในของเราอะไรว่าไปยินดีต้อนรับนะถึงจะส่งที่เขาได้นะ อีกที่หนึ่งนะครับก็คือ Adobe Stock แต่การเข้า Adobe Stock เนี่ยอย่าเข้า adobe.com นะครับ ถ้าเข้า adobe.com คุณจะไปเจอหน้าร้านเขาอีกเหมือนกัน ถ้าไปขายสต็อกนะครับที่ Adobe ให้ใช้ขึ้นต้นด้วยคำว่า stock.adobe.com เนี่ยครับมาละ อันนี้คือเราจะไปขายไปสมัครขายคลิปก็ enter เข้าไป นี่คือหลังร้านนะ ทีนี้ที่ Adobe Stock เนี่ยไม่ต้องหาข้างล่างครับ อยู่ตรงนี้เลย เห็นคำว่า Sell ไหมครับ คลิกเข้าไปเลย เราจะขายงาน ก็จะมาเจอหน้าที่เขาจะอธิบายนะเขาก็จะบอกว่าถ้าอยากร่วมสร้างสรรค์งานสต็อกกับเขาเนี่ยนะครับถ้าใครมี Adobe ID อยู่แล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเชื่อม Adobe แต่ถ้าไม่มีก็คลิกตรงนี้ครับเข้าร่วมเลย ก็จะมาสู่ขั้นตอนของการสมัครกรอกตามที่เขาให้มานะครับมีช่องไหนให้กรอกก็กรอกไปแล้วก็มีการยืนยันผ่านอีเมลอะไรเหมือนกันหมดนะครับก็คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเรียนแบบละเอียดเลยวิธีสมัครแม้กระทั่งอยากส่งคลิปให้ดูอะไรเงี้ยในคอร์สมือใหม่ขายคลิปออนไลน์ของผมเนี่ยจะมีให้หมดเลยนะครับวิธีสมัครของ3ที่นี้ก็จะมีให้อย่างละเอียดเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับใครที่อยากไปเร็วนะครับมีที่ปรึกษานะแล้วมีแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับที่ creativecourse.co มีคอร์สเกี่ยวกับการขายคลิปขายภาพดีๆนี่เยอะเลยนะครับแล้วก็มีวิทยากรหลายท่านที่เขียนจากประสบการณ์ตรงนะครับเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยใช้วิดีโอเป็นหลักมีระบบสมาชิกตรวจได้ว่าตัวเองเรียนไปถึงบทไหนแล้วนะครับเก็บข้อมูลไว้ได้ด้วยแล้วก็มีสิทธิพิเศษมากมายอยู่นะครับลองตามเข้าไปดูตามลิงก์เดี๋ยวผมใส่ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเอาล่ะนะครับก็คงจะพอเห็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่มองหาแนวทางสร้างรายได้นะครับการเปลี่ยนคลิปให้เป็น cash เนี่ยมันทำได้จริงๆนะครับคนไทยเนี่ยทำกันเยอะมากนะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้กระทั่งเราไม่สามารถถ่ายงานได้เลยเราออกไปไหนไม่ได้ถูกล็อกดาวน์เนี่ยเราก็ยังมีรายได้นะครับคลิปมันก็ยังขายได้ยิ่งลูกค้าออกไปถ่ายเองไม่ได้เขาก็ยิ่งมาซื้อมากขึ้นเชื่อไหมครับว่าช่วงโควิดที่ล็อกดาวน์กันเนี่ยมีลูกค้าต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูผลงานผมเยอะขึ้นเยอะขึ้นเข้าร้านเยอะขึ้นช่วงอังกฤษล็อกดาวน์นะครับช่วงสเปนช่วงยุโรปกำลังหนักเนี่ยอเมริกาก็ช่วยรองรับมียอดทางอเมริกามาช่วยเสริมมันก็เป็นจังหวะดีที่ช่วงอเมริกาหนักยุโรปก็คลี่คลายนะครับก็มียอดจากยุโรปมาช่วยการที่เราขายงานทั่วโลกมันมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะไม่อยู่กับตลาดใดตลาดหนึ่งนะครับเป็นอิสระจากพื้นที่เลยนะครับบางช่วงเมืองไทยวันหยุดยาวนะครับแต่ต่างชาติไม่ได้หยุดก็ยังขายได้อยู่วันหยุดที่เรานอนอยู่บ้านคลิปก็ยังขายได้อยู่ก็อยากให้ลองดูครับใครที่คิดว่าอยากมีรายได้นะครับก็ยืนยันว่ามันทำได้จริงๆอันนี้ไม่ใช่ MLM มหา downline อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานที่จะรวยในชั่วข้ามคืนนะครับบอกเลยย้ำเลยนะครับคุณต้องทำงานหนักคุณต้องมีคลิปส่งอยู่เรื่อยๆกว่าที่จะติดตลาดกว่าที่จะมีฐานลูกค้าเนี่ยคุณต้องมีคลิปเป็นพันๆคลิปแหละนะครับอย่างน้อย500คลิปขึ้นไปค่อยมามองดูนะครับไม่ใช่ว่าแค่กดปุ่มบางปุ่มแล้วคุณจะรวยข้ามคืนไม่ใช่นะครับคนละแนวคิดกันเลยอันนี้ต้องทำงานจริงๆนะครับความคิดสร้างสรรค์มีส่วนอย่างมากนะครับบวกกับความเข้าใจในเครื่องมือเข้าใจในความเป็นสื่อวิธีเล่าเรื่องของภาพเคลื่อนไหวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีแนวทางของมันนะครับซึ่งพอเข้ามาในวงการแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะแหละนะครับจากเพื่อนในกลุ่มนะครับจากบทเรียนออนไลน์นะครับหรือใครยังไม่อยากลงทุนก็มุดหาตามเน็ตนี่ก็มีอยู่พอสมควรนะครับแต่จะใช้เวลานิดนึงถ้าหลงทางก็อาจจะเสียเวลาอีก 2-3 ปีนะครับซึ่งจริงๆแล้วยอมลงทุนจ่ายค่าคอร์สเรียนกับใครก็ได้นะครับที่มีประสบการณ์จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้คุณได้เยอะเลยนะครับร่นเวลาได้เยอะเลยทีเดียวนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ